การวัดไฟคนจำลองที่อยู่บนพื้นปูนเปียกน้ำ ถ้าวัดจากต้นถึงปลายก็คือ สี่สิบ เซนติเมตร จะได้โวลต์ที่ แปดสิบ โวลต์ แต่ถ้าวัดเป็นเส้นเฉียงแบบนี้ หรือวัดเป็นเส้นนอนแบบนี้ ที่อยู่ชิดกับสายลายหรือสายไฟเลย ก็จะได้ไฟที่ สิบหก โวลต์ ที่ สิบ เซนแรกจะได้ไฟ สิบหก โวลต์ วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ สิบ เซนที่สอง จะได้ สิบเจ็ด โวลต์ สิบ เซนที่สาม สิบสาม โวลต์ สิบ เซนที่สี่ เจ็ด โวลต์ สังเกตว่าโวลต์จะค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆ ทำให้คนที่จะเข้ามาช่วยนั้นจับที่ส่วนปลายนี้ ก็คือจับที่แขนหรือเท้าของคนโดนไฟดูด ก็จะทำให้คนที่มาช่วยลดความเสี่ยงต่อการโดนไฟดูดลงไปได้มาก ถ้ามันมีระยะที่ไกล โดยไม่ต้องใส่รองเท้าในการช่วยเหลือ